เห็นตัวเลขมาแล้วนะครับ เห็นตัวเลขมาแล้วครับ นี่ตัวเลขมาแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ว่างวดนี้จะแม่นเหมือนงวดที่แล้วไหมครับ เลขงวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ดูดูดูนะครับ ดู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 
งวดนี้ เอ้า สาธุ
ครับ
ขอสามตัว
วันนี้วันที่30นะครับ30ทีนี้ก็
ยากินที่
เดี๋ยวขอหวยนะครับวันนี้ขอหวย
โอ้ยไม่ใช่ว่าจะไม่แป๊บเดียวเสร็จนี่
จาก จุดตัวนี้กัน นะครับ มาคอยดูกันนะครับว่า
ได้จังฝนมี
ในตามที่
ชั่วโมงก็มี
นั้นจะ แม่นขนาดไหนนะครับ มาดูพร้อมๆกันเลยครับนี่ตอนนี้ เจ๊เขากำลังจะจุดธูปขอหวยนะครับ จุดธูปจะมีธูปให้นะครับ สั่งทางอะไรนะ สั่งทางไอ้เพจของ
ดึงก็น่าจะไม่ได้ว่าจะ
แม่
ไม่จะมันจะพัดลมโอ้ยพัดลมมันอยู่แล้วก็ตามวะ
มันจะไปอุ้ยช่วยเขา
สั่งทางเพจหนึ่งนะครับ เพจ นะครับในมาจุดธูปแล้วนะครับ
เจ๊ไม่จังเลยนะ
จุดธูปนะครับ เอาอันนั้นนะฟอนเสียงเนี่ย คอยดูนะครับคอยดู ว่า
มันไม่ใช่ว่าจะหมดง่ายๆ
จะ
ไม่ก็เอามืออื่นแล้ว
ออกแบบไหนนะครับทำไมโปรแกรมมา
โอ้ยเขาก็บอกหวยไปทางเดี๋ยวได้ทุกข์ใครเลย
คอยดูครับ วันนี้คุณยายก็มารอลุ้นนะครับ มารอลุ้นนะครับ อันนี้เต้ก็นอนเฝ้าเลยนะครับ เต้ก็นอนเฝ้านะครับ นะครับ เอาครับนะตอนนี้ธูปก็ ใกล้จะหมดแล้วก็เห็นตัวเลขมาแล้วนะครับ เห็นตัวเลขมาแล้วครับ นี่ตัวเลขมาแล้วนะครับลองดูนะครับ ว่างวดนี้จะแม่นเหมือนงวดที่แล้วไหมครับ เลขงวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ดูดูดูนะครับ ดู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 
งวดนี้
งวดนี้นะครับ ดู116นะครับ116ครับ116นะครับน้องลาเต้ลาเต้เอ้ย นี่นะครับ น้องลาเต้ให้โชคนะครับ น้องลาเต้ให้โชคนะครับ น้องลาเต้นะครับ นี่
นี่
จะได้ค่าอาหาร น้องแมวนะครับน้องแมว
ไม่ตรง
นี่ครับเดี๋ยวขยับเดี๋ยวขยับ นี่ครับ
โอ้ยโมก็จะทายมั่งไอ้ห่าเล่นอยู่คนเดียว
นี่นะครับนี่ครับลาเต้นอนเฉยเลย
เจ็บอยู่นะตาเจ็บเยอะอยู่นี่
นี่นะครับ
โอ้ยตาก็บนถึงจังโปตาก็ออกปากสุมอยู่โทรหาแกเด้ อุ้ย
โอ้โหชัดเจนมากเลยนะโอ้โหดูดูดูแม่ดูดู ชัดเจนเป๊ะเป๊ะเลยโอ้โห ดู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 โอ้โหลาเต้
โอ้
ลาเต้สมัวนอนกายพัดลมเลย
อืม
โอ้เห็นไหมยายเห็นไหม
เห็น
เห็นเห็น
เออ
เห็นไหมเห็นไหมลาเต้ครับลาเต้น้องลาเต้นะครับน้องลาเต้ให้โชคนะครับ
ข้างเดียว
น้องลาเต้ให้โชคนะครับนี่นอนเฉ
ข้างเดียว โอ้ย
ยเลย
เป็นสัตว์เจ้าเลย
น้องลาเต้ให้โชคนะครับ
ยืนลุกเลย มีบ้านเดียวนะ
เอาทูบเขาก็มีเลขบาทเดียวตัว
นี่วันนี้
โอ้โห สัตว์เจ้า
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยนะครับพรุ่งนี้รวย น้องลาเต้พรุ่งนี้รวย
เห็นไหม ข้างเดียว
น้องลาเต้พรุ่งนี้รวยนะครับพรุ่งนี้รวย
เสียงล่าง